Uh, precept, uh, the first sutra นะ So when uh, we are listen chanting every temple, they were chanting like this because in regard at this teaching, the first teaching, the first sermon of the Buddha. Uh, so this is uh, this the teaching, this sermon, which the which uh, which sermon is very important. This is นะธัมมจักกัปปวัตตนสูตร very important. มีความสำคัญอย่างไร ธรรมะกันแรกเนี่ย มีความสำคัญอย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสอะไร เบื้องแรกที่สุดท่านบอกว่าทเวเมภิกขเวอุโภอันตาว่าทางที่ไม่ควร ไม่ควรไปเนี่ยมีสองทาง นะ ทางที่มันไม่ควรไปคือทางสุดโต่ง extreme way นะ we have three way. The first way, extreme way in the right, extreme way in the left, because อันอุโภอันตาคือทางสุดโต่งสุดโต่งยังไงเช่นดีเกินไป ก็ไม่ควรไปชั่วเกินไปก็ไม่ควรไปแต่ ดีแต่พอดี ชั่วก็ให้ชั่วแต่พอดี เคยชั่วพอดีไหม ถ้าดีพอดีนี่พอเข้าใจได้ใช่ไหมไอ้ชั่วพอดีเนี่ย อ่าเอาละถ้าสมมุติว่าโยมทำแกงเนี่ย โอ้เค็มพอดีโอ้เผ็ดพอดีมีไหม อร่อยไหม อ่า ถ้าหากว่าโอ้เค็มเกินไปเป็นไง โอ้จืดเกินไป ไม่อร่อยใช่ไหมอ๋อพอดีหมายความมันเค็มพอดีเผ็ดพอดีอะไรพอดีหมดนั่นหมายความว่าชั่วพอดีดีแต่พอดีทุกอย่างมันจะดีหมดนั่นเรียกว่าทางสายกลาง เพราะฉะนั้นเราอย่างสมมุติว่าเรานั่งเนี่ยนั่งนานเกินไปเป็นไง เมื่อย นั่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลุกนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลุกเป็นไง ก็เหนื่อยอ่าก็เรียกว่าไม่มีสมาธินะหมายความว่าให้นั่งแต่พอดีไม่นานเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไปนี่เขาจะพอดีไม่ไม่ทันได้ทุกข์คือหมายความว่าถ้าหากทำอะไรมันเกินไปเนี่ยมันทุกข์สมมุติว่าขี้เกียจเกินไปก็ทุกข์ใช่ไหมเพราะไม่มีเงินใช้ ถ้าขยันเกินไปก็ทุกข์เพราะอะไร เออไม่มีเวลาพักตายเร็วป่วยเร็วนะ <laughs> ใช่ไหมขยันเกินไปก็ทุกข์ใช่ไหม ถ้าขี้เกียจเกินไป ก็ทุกข์เพราะไม่มีอะไรจะกินจะใช้นั้นถ้าว่าขยันก็ให้พอดีขี้เกียจก็ขี้เกียจจะให้พอดีไม่ให้ขี้เกียจไม่ได้นะต้องขี้เกียจบ้างแต่ขี้เกียจแต่พอดีนะพอได้พักผ่อนให้สบายนะไอ้ก่อนที่เราพักเราได้นั่งดูทีวีได้อ่านหนังสือได้นอนเล่นเนี่ยก็เรียกว่า ขี้เกียจแต่พอดีนะสมมุติว่าเราจะต้องพักพักพักผ่อนวันละหกชั่วโมงอย่างเงี้ยนะ ถ้าหากพักผ่อนวันละสิบชั่วโมงเกินพอดีได้ใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าความพอดีนี่สำคัญการปฏิบัติเหมือนกันถ้าบอกปฏิบัติเคร่งเกินไปเป็นไง ก็ ไม่ดีเป็นทุกข์ใช่ไหมถ้าปฏิบัติย่อหย่อนเกินไป ก็ไม่ดีเป็นทุกข์ปฏิบัติย่อหย่อนเกินไปก็ทำให้เราขี้เกียจเรา เป็นพระก็เรียกว่าไม่ศีลไม่ดีวินัยไม่เหมาะ ถ้าเคร่งเกินไปก็โอ้ทำให้พระนั้น เรียกว่าเครียดโยมก็ไม่กล้าเข้าใกล้ใช่ไหมนะกลัวฤทธิ์เดชนะเคร่งเกินไปอย่างพระพุทธเจ้าตอนปฏิบัติตอนแรกท่านปฏิบัติจนหูเคร่งเคร่งมากไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่ อดข้าวไม่ แต่งเนื้อแต่งตัวเคร่งเกินไปปรากฏบรรลุธรรมไหม ไม่บรรลุ แล้วก็สมัยนั้นสมัยก่อนที่ท่านไม่ได้บวชท่านก็สนุกสนานไปกินกันเล่นอะไรต่างๆเที่ยวเตะเฮฮาก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ใช่ไหมพอออกมาบวชปั๊บก็เคร่งเกินไปอดข้าวน้ำก็ไม่บรรลุในที่สุดทั้งเลิกทั้งสองอย่าง หย่อนก็ไม่เอาเคร่งก็ไม่เอาท่านมาใช้ชีวิตแต่พอดีในที่สุดคืนเดียวบรรลุธรรมเลย ท่านบอกว่าการที่เราเสพทาง ทางสายกลางเนี่ยคืออย่างไรนะดูนะท่านบอกว่าทางสองทางไม่ควรเสพคือทางอัตตกิลมัฏฐานุโยคลำบากเกินไปกามสุขาริกานุโยค สบายเกินไปนะสองอันเนี่ยอัตตกิลมัฏฐานุโยโคกามสุขาริกาทางหนึ่งเป็นทางหย่อนทางหนึ่งเป็นทางยาน แต่ทางที่พอดีคือมัชฌิมาปฏิปทาท่านถามว่ามัชฌิมาปฏิปทาคืออะไรเล่า มัชฌิมาปฏิปทาก็คือแต่ท่านบอกก่อนว่าทางที่จะนำไปสู่ความสุดโต่งเนี่ยที่ทำให้เกิดทำให้เกิดความสุดโต่งเคร่งเกินไปหย่อนเกินไปเพราะอะไรเพราะตัณหาสามอย่าง กามตัณหาหย่อนเกินไป วิภวตัณหาเนี่ยเคร่งเกินไป นะแล้วก็ภวตัณหาหมายความว่าไปยึดเอาความตึงความเคร่งมาเป็นตัวตน ตัณหาทั้งสามเนี่ยเราทำให้เราเคร่งเกินไปหรือหย่อนเกินไปเพราะนั้นทางที่จะทำให้เดินทางสายกลางก็คือ จะต้องมีหนึ่ง มีความเห็นชอบ สองมีความคิดชอบสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสามมีความ อะไรวาจาชอบใช่ไหมสี่ การงานชอบชาวพุทธนี่ต้องได้ไหมมรรคแปดได้ไหม มรรคมีองค์แปดได้ไหม โอ้ยังไม่ได้เลยแต่โยมเป็นนี่ได้ใช่ไหมโยมเป็นมีอะไรบ้าง
มีสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ โยม วิเชียรสมาสังกัปปะไอ้หนุ่มนี่บวชพรรษาหนึ่ง โอ้หลับไปแล้ว มรรคอันที่สามชื่ออะไร ฮะ We call about the you should not uh, you should not attach three way of life uh, two way of life two way life ว่ากามสุขเนี่ย sexual Uh, what we sexual occupy, sexual occupy, sexual intelligence, and the last one we call uh, more, more immortality. Nah. Uh, immortal, try to observe, try to observe the difficult way, hard way of life. We call extreme way, utter way. Uh, we don't get the balancing, balance or middle way of life. Like uh, you cook the food, if you cook too much of salt, what happens? Really salty, eh? And they have no salt, really pain, really pain, cannot get any tasty. Yeah. How can you get a middle way or uh, middle way of tasting? Yeah. So in our life also the same way. ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราจะทำอย่างไรให้พอดี ท่านบอกให้มีวิธีแปดวิธี วิธีที่หนึ่งต้องมีความเห็นพอดี เอ๊ะความเห็นพอดี ความเห็นถูก ความเห็นถูกเห็นอย่างไร เห็นถูกเห็นอย่างไร เห็นถูกประกอบด้วยสี่อย่าง We have four definitions for right view or right understanding. Whether the middle way of life or balancing way. We have four definitions. First, we have we see suffering. Second, we see the cause of suffering. We can derive cause of suffering. The third, we see the end of suffering. The last one, how to uh, we call the pathing, path leading to end of suffering. How to end of suffering. นั่นหมายความว่าทางที่เห็นถูกจะต้องเห็นสี่อย่างหนึ่ง เห็นว่าร่างกายสังขารนี่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ร่างกายสังขารของเราเป็นที่ตั้งของความสุขหรือคือตั้งของความทุกข์ เป็นที่ตั้งของความทุกข์ แต่ที่เราบอกว่าสุขเพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกข์มันลดลง แต่ก็ยังทุกข์อยู่ใช่ไหม อย่างนั่งเนี่ยนั่งสบายขนาดไหนก็ยังทุกข์อยู่ใช่ไหมทุกข์เพราะอึดอัด ทุกข์เพราะง่วง ทุกข์เพราะเหงา ทุกข์เพราะเบื่อ ทุกข์เพราะเซ็ง ทุกข์เพราะอะไรล่ะ ปวด ทุกข์เพราะเมื่อย มีไหม You have suffering when you sit like this. Yeah, even though a little bit. Uh, yeah, you still suffer, you still heavy, okay? You feel difficulty in your feeling. Yeah. So our life, subject of suffering, the subject of cause of suffering. Yeah. ดังนั้นร่างกายของเราเนี่ยเป็นที่ตั้งของทุกข์เนี่ยให้เห็นอย่างนี้นะถึงจะถูกนะ แต่ทุกข์นี่มีสาเหตุไหมที่เรากำลังนั่งแล้วหนักนี่สาเหตุมาจากอะไร เพราะว่าเราไม่ดิ้นเลยใช่ไหมเพราะนั้นที่เราดิ้นไปดิ้นมานี่เพื่ออะไรที่เราพลิกไปพลิกมาเพื่อเพื่อบำบัดทุกข์อ่าถ้าเรานั่งทื่อเนี่ยโอ้ทุกข์มากนะนั่งสักชั่วโมงไหวไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราวิ่งเราที่การปรับไปดิ้นไปดิ้นมานี่คือเราปรับหาทางสายกลางไอ้การที่เราเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนี่ยเราปรับหาความพอดี นั้นเรียกว่า วิธีการดับทุกข์ตลอดเวลาคือดำเนินในมรรคนี่พุทธเจ้าท่านสอนนะ ว่าทางสายกลางนั้นหนึ่งต้องเห็นถูกว่าร่างกายนี้เป็น ที่ตั้งของทุกข์ และทุกข์นั้นมันมีเหตุที่ไปที่มาแล้วก็ทุกข์นี่ก็ดับได้แล้วก็มีวิธีดับให้เห็นอย่างนี้นะ นะร่างกายนี้ไม่ใช่เราร่างกายนี้เป็นก้อนทุกข์ ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราท่านบอกเห็นผิด ไม่เห็นถูกไม่เป็นสัมมาทิฏฐิเห็นว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์ถ้าร่างกายนี้เป็นทุกข์เราจะมัวเมาในร่างกายไหม เราจะสนุกสนานในร่างกายไหม เราจะยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นกูเป็นฉันเป็นอ่าแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งถกเถียงอิจฉาริษยากันไหมถ้าเราเห็นร่างกายเป็นทุกข์ ไม่นะแต่เพราะเราเห็นร่างกายเป็นเรา เราถึงได้รักกันได้ชังกันได้ อิจฉาริษยากันได้พยาบาทเบียดเบียนกันได้ข่มเหงคะเนงร้ายกันได้ เรียกว่าทำลายเบียดเบียนซึ่งกันและกันเพราะเราเห็นว่าเราเป็นเรา ใครมาว่าฉันไม่ได้นะใช่ไหม อ่าเขาก็จะถือตัวนี้เขาเรียกว่าเราเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นผิดแต่เห็นถูกว่าเออเราก็เป็นทุกข์ผู้ใหญ่นี่ก็เป็นทุกข์ที่ทุกข์ต่างทุกข์เราต้องเบียดเบียนกันได้ไหม เราต้องรักกันแต่เห็นภรรยาเป็นทุกข์ภรรยาก็เห็นสามีเป็นทุกข์ถ้าภรรยากับสามีต่างคนต่างเห็นกันเป็นทุกข์น่ะเราจะเป็นไงเราจะรังเกียจกันไหมเราจะทะเลาะกันไหม อ่านี่เราไม่เห็นกันเป็นทุกข์เราเห็นฉันเป็นสามีคุณเป็นภรรยาฉันเป็นพ่อคุณเป็นแม่ เห็นไปอย่างนั้นหมดเลยใช่ไหมมันก็เลยทำมันเป็นทุกข์เออฉันเป็นพ่อแกนะ อ่าฉันเป็นเมียแกนะฉันเป็นผัวแก ไม่ได้เห็นฉันเป็นทุกข์ถ้าถ้าฉันเป็นทุกข์นี่มันมีปัญหานะใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าเพราะเราเห็นผิด ถ้าเห็นผิดแล้วเป็นไงคิดผิดใช่ไหมอย่างสมมุติเรามาเดินทางมาเนี่ยกลางคืน ปรากฏว่าเห็นสิ่งหนึ่งลุบหลู่อยู่ข้างหน้า เหมือนงู อามาก็กลัวทันทีเลยใช่ไหม เห็นไม่ถูกแต่เอาพอไฟฉายไปส่องปรากฏว่าเป็นอะไร เป็นเชือกเป็นเถาวัลย์ อ่าพอเดินไปข้างหน้าเห็นอะไรลุบหลู่ลุบหลู่กลัว นึกอะไร นึกว่าผีใช่ไหมพอไฟฉายส่องดูเป็นอะไร อ่าเป็นตอไม้อย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยพอเราเห็นไม่ชัด เมื่อเห็นไม่ชัดเราก็คิดคิดเมื่อเห็นไม่ถูกคิดถูกไหม อ่าเราเห็น อ๋อเด็กเล่นดนตรีไปด้วย อ่าสมมติเราภรรยาพูดให้เราด้วยคำพูดที่ไม่เพราะเนี่ย เราเห็นว่าคำเราเห็นนั่นนะเป็นคำพูดของภรรยา เราคิดว่า คำพูดนั้น ดูถูกเราเหยียดหยามเราด่าเรา ผิดทันทีเลยใช่ไหมแต่ความจริงสิ่งที่ภรรยาพูดนั้นคือธาตุอะไร ธาตุอะไรที่ออกมาจากปากเป็นธาตุอะไร ธาตุลมใช่ไหมเราไปเห็นธาตุลมเป็น คำด่าใช่ไหมเราเห็นผิดตั้งแต่แรกใช่ไหมแล้วไปคิดเอาว่าเขาด่าเราเคยใช่ไหมโยม ประจำเลยเนี่ย มาตัวอย่างหาไม่ยากเลยนะตัวอย่างหาไม่ยากสามีบ่นขึ้นมามึงบ่นอะไรของมึงวะอะไรตรงนั้นนี้แต่ความจริงสิ่งที่เขาบ่นไม่ใช่ตัวเขาเขาเอานั่นคือธาตุอะไร ธาตุลมใช่ไหม แต่หูเราไปได้ยินเข้าเราก็คิดว่าหูของเราแต่ความจริงไม่ใช่หูของเราหูของใคร หูของทุกข์ หูของทุกข์อ่ะใช่ไหมเราก็เอามาทุกข์อีกใช่ไหมทุกข์มันก็ double ขึ้นนะเป็น double ทุกข์อ่าอันนี้พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ว่าให้เห็นว่าถ้าเราเห็นถูกแล้วเราจะคิดถูกถ้าคิดถูก คิดว่าสมมติสามี บ่นภรรยาของอ๋อนี่ธาตุลมธาตุลมนี่ออกมาจะเออมาจากธาตุไฟเพราะข้างในเขาร้อนใช่ไหมเขาทั้งบ่นออกมาเอาเป็นธาตุไฟอู้น่าสงสารไฟไหม้เขาแล้วเราก็รีบไปปลอบเขาเออคุณอย่าทุกข์ไปนะอย่างง้นอย่างนี้ใช่ไหมแทนที่เราจะไปด่าเขาคืนใช่ไหมเราก็ไปปลอบใจเขาโอ้เธอจ๋าอย่างง้นอย่างนี้นะเธอเข้าใจผิดไปนะจ๊ะอย่างง้นอย่างนี้เป็นสัมมาวาจาพูดถูก แต่ถ้าเธอไปบอกมึงบ่นอะไรของพ่อมึงวะอะไรโอ้โหได้ทะเลาะทั้งบ้านเลยขอโทษนะใช้คำนี้ <laughs> ได้ทะเลาะทั้งบ้านเลยใช่ไหมเออเธอจ๋าแหมมันแหมเสียงของเธอเนี่ยรู้เรื่องเล่าร้อนเธอคงจะเป็นทุกข์มากนะที่รักคามดาวหน่อยอะไรเนี่ยเขาก็จะเป็นไงเขาก็จะเย็นลงทันทีใช่ไหมแต่ถ้าเราไปบอกว่ามึงบ่นพ่อแล้วมึงว่าโหได้ลบกันทั้งบ้านเลยทีนี้นะ ลบกันทั้งบ้านเลย เนี่ยเราจะเห็นว่าเราเห็นผิดอย่างเดียวพูดผิดเลยใช่ไหมพูดผิดคิดผิด แล้วก็ทำผิดทำผิดแทนที่จะยกมือไหว้เขาไปไง ขยับขยับขยับปืนเลยนะ <laughs> มึงรู้ไปกูก็มีปืนเหมือนกันนะมึงอย่าบ่นมากไปนะอะไรนะ ทำผิดแล้วใช่ไหมอ่ามิจฉากัมมันตะละ อ้าวโอ้ cannot you cannot understand what I say นะ
Yeah, because no, it's not that because I have enough.
ฮะ Oh, have another job. Okay.
Yeah, it's not that.
Yes. Thank you. <laughs> นึกฟังไม่รู้เรื่องรีบหนีโอ
I have to be there.
โอเคโอเคโอเค
Thank you.
Thank you. Yeah. โอเคนะถึงมรรคที่แหละสัมมาวาจาสัมมากัมมันตาสัมมาอาชีวะ นี่สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้รายละเอียดทั้งหมดทั้งแปดทางเนี่ยไปศึกษาเอาเองนะอันนี้หมายความว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้มันจะเกิดความพอดีคิดถูกพูดถูกทำถูกพยายามถูกตั้งจิตถูกตั้งใจถูก คือตั้งสติถูกตั้งสมาธิถูกเองตั้งจิตเรียกว่าสมาธิตั้งใจเรียกว่า ตั้งจิตเรียกว่าสติตั้งใจเรียกว่าสมาธิเอามาก็เรียกว่าตั้งใจถูกตั้งตั้งจิตถูกตั้งใจถูก ถ้าตั้งสติถูกตั้งสมาธิถูกนี่มันอธิบายยากนะเรียกว่าตั้งใจนะ ตั้งใจนะคือตั้งสมาธิให้ดีทำอะไรให้ตั้งใจนะคือมีสมาธิดีเพราะฉะนั้นไอ้สัมมาสมาธิที่เขาอธิบายไว้เนี่ย จะต้องมีอะไรล่ะต้องมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาฌานที่หนึ่งฌานที่สองต้องวิตกวิจารหายไปเหลือแต่ปีติสุขเอกคตาโอ้ฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม เออตั้งใจให้ดีนะทำอะไรตั้งใจให้ดีนะเข้าใจง่ายไหมอ่าเป็นสัมมาสมาธิสมาธิแปลว่าตั้งใจ ตั้งใจให้ดีคือตั้งใจให้บริสุทธิ์เรียกว่าปริสิทโธนี่สมาหิโต กัมมนิโยทำอะไรทำให้ดีๆนะทำด้วยใจดีแค่นี้แหละสมาธินะ ถ้าไปสอนกันโอ้ต้องมีฌานเท่านั้นต้องฌานที่หนึ่งต้องมีอย่างนี้ฌานที่สองต้องฌานที่สามต้องที่สี่ต้องที่โอ้โหไม่เข้าใจชาวบ้านไม่เข้าใจ เลยบอกเออทำอะไรตั้งใจให้ดีๆนะ ทำสมาธิทำสติคือทำให้ใจดีนั่นเองนะ ตั้งใจดีทำงานดี พูดก็ดีทำก็ดีคิดก็ดีตั้งใจดีนั่นเองก็เรียกมีสมาธิละ ทีนี้เมื่อทางสายกลางมีทั้งแปดนี้ <coughs> ถ้าคนไหนทำแล้ว พระพุทธเจ้าท่านก็บอกโอ้ บอกว่าทางนี้ ฉันมารู้ทางนี้ไม่เคยมีใครบอกมาก่อนอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะพอฉันได้รู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยจักขุเกิดเลยดวงตาเกิดเลยก่อนหน้านั้นไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย จักขุงอุทปาธิจักขุเกิดคำว่าจักขุเกิดหมายความว่าญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารมณ์คำว่าจักขุคือตาใน ตาในประกอบด้วยสี่อย่างคือญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ที่เราสวดได้ไหมจำได้ไหมเอาสวดพร้อมกันหนึ่งสองสามจักขุงอุทปาธิ และต่อไปญาณังญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ อ่าอิทังโขปนะภิกขเวใช่ไหมอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังว่าธรรมนี้ไม่เคยฟังมาก่อนเลย นะไม่เคยได้ฟังมาก่อนมรรคแปดที่ว่ามาเมื่อกี้นะไม่เคยได้ฟังมาก่อนเลยเมื่อ ท่านได้ รู้อย่างนี้ได้เห็นนี้ตาดวงตาเกิดคือตาใน จักขุงอุทปาธิ ตานอกคือจักขุงอุทปาธิตานอกเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นตั้งนานแล้วแต่ยังไม่สว่างนะ เพราะมาเกิดตาในคือญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง อีกสี่อย่างรวมเป็นห้าอย่างดวงตาเกิดขึ้นเมื่อดวงตาเกิดขึ้นก็เห็นชีวิตในมิติใหม่ทั้งหมดเมื่อก่อนนั้นเห็นอะไรก็ไม่สวยไม่งามเพราะมันไม่ได้เห็นตรงๆมันไม่ได้เห็นว่าเป็นรูปเป็นนามมันเห็นเป็นอะไร เห็นเป็นต้นไม้เห็นเป็นบ้านเห็นเป็นเรือนเห็นเป็นตึกเห็นเป็นพุทธรูปเห็นเห็นไปตามที่สมมุติเห็นแต่ในโลกนี้มันมีสิ่งที่คนเห็นอยู่สองอย่าง คือเห็นรูปกับเห็นนาม อ่าอันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย เสาอันนี้เรียกอะไร หนังสือ มันเยอะเกินไปในโลกนี้เป็นไม่รู้กี่แสนกี่ล้านอย่างใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราจะมองให้ถูกทั้งหมดเนี่ยมีอันเดียวคือ รูปอันนี้คืออะไร รูปอันนี้ก็รูปอันนี้ก็รูปรูปทั้งหมดเรามองทุกอย่างเป็นอันเดียวมันจิตมันเป็นสมาธิได้ง่าย ถ้ามองเดียวหลายหลายอย่างเนี่ยจิตมันก็ฟุ้งซ่านใช่ไหม มันซ่านไปหมดตามมันนั้นโอ้อันนั้นก็สวยอันนี้สวยไม่สวยอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีอันนี้แข็งอันนี้อ่อนอันนี้ใหญ่อันนี้โอ้โหเยอะแยะไปหมดจิตแล้วก็ฟุ้งซ่านไปตามบัญญัติใช่ไหม แต่พอเราเห็นทุกสิ่งอย่างลืมตาปุ๊บเห็นสิ่งเดียวคือรูปแล้วกลับเข้ามาดูตัวเห็นอะไร นามคือความรู้สึกขณะนี้มีความรู้สึกไหม รู้สึกเป็นยังไงบ้างเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงใช่ไหมมีไหมนี้เขาเรียกว่านามเสานี่มีนามไหม หนังสือนี่มีนามไหม ไม่มีมันมีแต่รูปแต่นามอยู่ที่ไหน อยู่ที่คนไหนเกิดมานี่โชคดีเพราะมีนาม ต้นไม้เกิดมามีนามไหม เออสำคัญ ต้นไม้เกิดมามีนามไหม มันมีครึ่งเดียวมีห้าเปอร์เซ็นต์นามมันมีห้าเปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่าชีวะ ใช่ไหมแต่ถ้าหากมีร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่าชีวิต เขาเรียกว่า bio ถ้าครึ่งเดียวใช่ไหมอ่า bio ไม่ใช่ living ละ อ่าเป็น bio ไม่ใช่เป็น be มันเป็น bio คือชีวะถ้าเขาเป็น be หรือ being เป็นชีวิตใช่ไหม นี่เพราะฉะนั้น ยายวิเชียร มีนามหรือเปล่า ตอนนี้นามเป็นยังไงนามมันง่วงใช่ไหม อ่านามมันง่วงก็รู้ว่าต้นไม้ง่วงเป็นไหม ไม่เป็นเพราะมันไม่นามมันไม่เต็มนะ <laughs> ความง่วงถ้าหากว่าเราง่วงกับมันนี่เขาเรียกว่ามีนามรูปแต่เรารู้ว่าโอ้ตัวนี้เราง่วง เรียกว่ามีรูปนาม ถ้าเรารู้เป็นรูปนามถ้าเราไม่รู้เป็นนามรูป เข้าใจไหม You understand me what what I'm talking ma'am? You understand? Yeah, you try to drowsy now. <laughs> So you stand up นะ อ่าโอเค ถ้าพูดสองภาษานี้ยุ่งแน่เอาภาษาเดียวก่อนก็แล้วกัน <laughs> เอาภาษาเดียวก่อนก็แล้วกัน ว่าเรามี ตัวตัณหาเป็นเรื่องทำให้ยุ่งใช่ไหมกามตัณหาภวตัณหาภิวิภวตัณหาโปโนภวิกาตตระตตราพินันที่นี่หมายความมันทำให้เกิดใหม่มันทำให้จิตแล่นไปนู่นจิตแล่นไปนี่ตตราตตราพินันที่ชอบไปตรงนั้นชอบไปตรงนี้เพราะนั้นเพราะตัณหา แต่พอเรามารู้แค่สองอย่างคือรูปกับนามกายกับใจปั๊บทุกอย่างจบ แต่มันจบไม่เป็นเพราะอะไรเพราะเรามีความไม่รู้คืออวิชชาอยู่เพราะฉะนั้นเรามาสร้างวิชาคือยกมือนี่มาสร้างวิชามานั่งกำหนดลมหายใจนี่มาสร้างวิชา นะเพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเรามีการเดินจงกรมมีการนั่งสมาธิมีการเคลื่อนไหวมีการอะไรต่างๆเพื่อมาสร้างวิชาวิชานั้นไม่ใช่วิชาในหนังสือนะ วิชาที่ว่าวิชาคือกายกับใจมาอยู่ด้วยกันเรียกว่าวิชา แต่ถ้าหากวิชาในหนังสือเนี่ยเขาเรียกว่า วิชามันมีสองคำนะวิชาคำหนึ่งมันมีชอช้างตัวเดียวและวิชาเนี่ยมันมีช้างสองชอช้างสองตัว วิชาคือกายกับใจมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าวิชาคือวิชาที่เรากำลังเรียนข้างนอก แต่ความจริงวิชาภาษาสองตัวเป็นภาษาบาลีวิชาตัวเดียวภาษาไทยเนี่ยเอามาใช้ภาษาไทยความจริงภาษาบาลีเนี่ยสมมุติเป็นภาษาไทยแต่วิชาที่เป็นโลกุตระคือวิชาที่เรามารู้จักตัวเอง วิชาที่เราออกไปข้างนอกเป็นวิชาเป็นโลกุโลกียะ ที่เราเรียนหนังสือวิชานั้นวิชานี้ก็เรียกวิชาโลกียะคือเรียนนอกตัวเอง พอเรากลับมาเรียนในตัวเองว่าขณะนี้ร่างกายเรามี อะไรบ้างเออร่างกายเรามีเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงมีง่วงมีเหงามีสบายมีไม่สบายมีหนักหน่วงถ่วงทับมี อิ่มมีหิวพวกนี้เขาเรียกว่า กลับมองเข้ามามันมีสิ่งเหล่านี้ไหม ง่วงรู้สึกยังไงอธิบายถูกไหมยาวิเชียรเพิ่งง่วงไปเมื่อกี้เนี่ย เป็นยังไงอาการเป็นยังไงง่วงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เอาเป็นทุกข์ทำไมง่วงไง อ่ะทุกข์เราก็ต้องไม่เอานี่อันนี้ไปเอาทุกข์นี่แสดงไม่ถูกแล้วใช่ไหมเออถามว่าใครง่วงเอาพยายง่วงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์
ก็ไม่สบายมันสุข
ก็นั่นดิทำไมไม่สบายเขาต้องต้องง่วงด้วยทั้งที่ไม่สบายแสดงว่าเราชอบทุกข์ใช่ไหม <laughs> มันเป็นเรื่องแปลกนะเขาว่าทุกข์เนี่ยถามใครใครว่าเอ๊ะง่วงก็เป็นสุขก็สุขก็มีใช่ไหม ง่วงแล้วได้สบายโปร่งง่วงแล้วได้สบายแต่ถามทุกทีว่าง่วงเป็นทุกข์อ้าวทุกข์แล้วไปง่วงทำไมล่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทีนี้เอาละ มาเรามาถึงว่าเมื่อท่านมารู้ว่า ชีวิตจริงๆแล้วมันมีแค่สองคือกายกับใจรูปกับนามแต่การที่เราเห็นอะไรทุกอย่างเยอะแยะไปหมดทำให้ใจเราฟุ้งซ่านออกไปเนี่ยเพราะเราเห็นไม่ถูกเพราะเราเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็น สมมุติเป็นต้นไม้เป็นภูเขาเถาวัลย์เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นคนสวยเป็นคนไม่สวยเป็นคนขี้เหร่เป็นคนหล่อเป็นคนไม่หล่อเราคิดออกไปตามสิ่งที่เห็นข้างนอกมันก็เลยสร้างเหตุเกิดทุกข์ใช่ไหมเป็นสมุทัยแต่พอเราไม่เห็นว่าอ๋อมาดูกลับมาดูตัวเองขณะนี้เราเห็นอะไรเห็นทุกข์ นั่งก็เป็นทุกข์ง่วงเป็นทุกข์เหงาเป็นทุกข์นั่งนานก็เป็นทุกข์ยืนนานก็เป็นทุกข์นอนนานก็เป็นทุกข์ในที่สุดเรามาเห็นตัวเราเป็นทุกข์มันก็เลยกลับมาดับทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นตัวเราไม่ไม่ทุกข์แล้วเนี่ยเราจะมาดับทุกข์ถูกไหม เราจะดับที่ไหนดับทุกข์ไม่ถูกเลยใช่ไหมทุกข์มันเกิดที่ไหนเราดับไม่ถูกแล้วทุกข์เกิดที่สองที่ ทุกข์เกิดสองที่ใช่ไหมที่ไหนบ้าง เกิดที่กายกับเกิดที่ใจอ่าระหว่างความทุกข์เกิดที่กายกับความทุกข์เกิดที่ใจเนี่ยอันไหนดับง่ายอันไหนดับยาก
กายดับง่าย
กายดับง่ายใช่ไหมแค่ปวดขาพลิกไปก็ไปหายแล้วใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าใจอยากจะกลับบ้านเนี่ยเมื่อไหร่พระจะเรียนจะสอนจบสักทีนะเมื่อไหร่จะพูดจบที่ฉันอยากจะกลับบ้านฉันอยากจะไปนอนอย่างนี้นะคิดคิดอยู่อย่างเงี้ยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เราจะคิดเท่าไหร่ไม่ได้กลับสักทีหลวงพ่อบรรยายไม่จบกลับไม่ได้เดี๋ยวเป็นบาปนี่เนาะ <laughs> จะหนีก็เป็นไม่สบายจะอยู่ก็ไม่สบายเอ๊ะจะเอายังไงกันดีเนี่ยนี่เป็นทุกข์เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ทำใจให้สบายทำใจสบายเออก็ดีเหมือนกันนะเรามาฟังเทศวันนี้ฟังฟรีๆเลยนะไม่ต้องเสียค่าเข้าประตูไม่ต้องเสียค่าการเทศโอ้ขอได้ของฟรีนะโอ้ได้บุญอีกต่างหากใช่ไหมถ้าเราคิดไปอย่างนี้ปั๊บเนี่ยสบายเลยใช่ไหมอ่าอันนี้เขาเรียกแล้วแต่เรา